ครับกราบสวัสดีนะครับ อันนี้คือนวัตกรรมใหม่ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาครับ คือการทำหุ่นนะครับ นี่ก็หุ่นเป็นรูปไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับนะ ความยาวก็ประมาณ 5 เมตรประมาณ 5 เมตร ทำจากโครงเหล็กเส้นนะโครงเหล็กเส้นก่อสร้างเหล็กเส้น2หุ่นนะใช้จาน เชื่อมกันออกนะครับนะส่วนฐานล่างเราก็จะตีเข็มลงไปนะครับ เหล็กตีลงไป เพื่อกันทรุดกันเองแล้วก็ดึงสลิงนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาครับเดิมทีผมจะเป็นใช้ ฟางเป็นหุ่นฟางอย่างที่เขาทำทั่วไปนะครับ แต่ข้อบกพร่องของฟางคือ จะ ย่อยสลายได้ง่ายนะใช้เวลาไม่กี่เดือน อาทิเช่นโดนฝนตกเนี่ยฟางก็จะหลุดลุ่ยออกมา ผมก็คิดค้นนะครับในการ ทำก็คือวัสดุที่หาง่ายประหยัดสะดวกแล้วก็คงทน ก็คือสแลนนะครับสแลนนี่อายุการใช้งานเนี่ยอย่างผมใช้ยังหนานะครับ ทั่วไปสแลนเนี่ยจะอายุการใช้งานประมาณ5 ปีนะครับ หรือถ้าเกิดชำรุดเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยก็คือการใช้ลวดนะลวดอ่อนๆมัดติดกับโครงเหล็ก ในโครงนี้เราจะมี ตะข่ายกรงนก ตะข่ายกรงนกนะครับหรือข่ายกรงไก่เนี่ย ขึงรอบนะครับมัดลวด นะเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับที่ผมทำเนี่ย ผมทำไว้ในไร่ที่ทาโกหัวปีนครสวรรค์นะครับ ส่วนฟ้านี่ก็ใช้ปูนหล่อนะครับ เราจะใช้ปั้นแบบก่อนแล้วก็ไปหล่อ เป็นปูนขาวนะครับ ปูนที่เป็นขาว เนี่ย ความยาวหุ่นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เนี่ยประมาณ5 เมตรนะครับ ถ้าผมให้ดูระยะไกลนะครับ ผมก็จะ เป็นลิขสิทธิ์ของผมนะครับนะ ใครจะลอกเลียนแบบการทำโดยใช้สแลนเนี่ย ก็ต้องมา ขอผมก่อนนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ วันเดือนปีผมแจ้งไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นหุ่น ทีเร็กซ์ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ใช้สแลนนะครับเป็นการขึงครับ ถ้าผู้ใดสนใจจะทำประดิษฐ์ก็มาสามารถดูได้นะครับ สามารถมีข้อความนะครับกระทู้มาได้นะครับ ก็นัดมาดูได้นะครับ นี่ผมทำก็เสร็จเป็นด้านนึงนะครับ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ครับ น้ำหนักเบานะครับ เดิมทีผมก็จะเป็นโครงเหล็กอย่างที่เขาจะใช้ปูนแต่ว่าน้ำหนักจะมากนะถ้าเราใช้ปูนฉาบ มันก็ทำหุ่นปั้นต่างๆมันก็ประมาณค่อนข้างจะสูงนะครับ อย่างผมเชื่อมด้วยเหล็กโครงเหล็กแล้วก็ใช้สแลนขึงนะครับ ดูความสวยงามก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ สแลนนี่เราสามารถทำสีได้สะดวกง่ายนะครับ ใช้สีน้ำมันทานะครับ เราจะไม่ใช้สีน้ำเพราะสีน้ำเนี่ย จะไม่ติดสแลนเราใช้สีน้ำมันทา การทาก็ค่อนข้างจะผสมสีค่อนข้างจะข้นนะครับ ทาได้ 2-3 รอบได้ยิ่งหนายิ่งดีก็ทนนะครับ หุ่นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ในไร่ครับ ไร่ผมที่อยู่ที่ บ้านหัวปิก ท่าตะโกนครสวรรค์สามารถ ติดต่อมาดูข้อมูลการทำไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ได้นะครับ ผมคิดค้นคนแรกนะครับ ผมจะระบุไว้ในวันเดือนปีครับถ้าใครทำที่หลังผมก็ถือว่าลอกเลียนแบบผมนะครับ แต่จะทำเลียนแบบได้แต่ต้องมาขอผมก่อนนะครับ คือเป็นลิขสิทธิ์ของผมโดยเฉพาะการทำไดโนเสาร์ หรือหุ่นต่างๆโดยใช้สแลนขึงนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายหน้าผมให้ดูนะครับ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ครับ ทำจากสแลนครับสแลน กันแดดทั่วไปนะครับ คงทนถาวรครับอายุการใช้งาน5 ปีสแลน เสื่อมสภาพแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ขอบคุณที่รับชมนะครับ